ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมเล่าให้นักลงทุนฟังนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวนหรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับนักลงทุนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราอยู่เดี๋ยวนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงทุกครั้งให้ดีก่อนทำการลงทุนนะครับสนับสนุนโดย Forex for You ครับแนะนำเพื่อนหนึ่งคนรับ ห้าสิบ เหรียญแนะนำเพื่อน สิบ คนรับ ห้าร้อย เหรียญและยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้เขาจะมีโปรโมชั่นตัวใหม่ล่าสุด Aim for the Prize นะครับนักทุนใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับรวมถึงโปรบินไปต่างประเทศด้วยนะ XM ครับเปิดบัญชีวันนี้รับนัดฟรีทันทีครับ สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับนักทุนครับก็เป็นโปรโมชั่น Welcome Bonus ต้อนรับลูกค้าใหม่ Interstellar Group ถอนเงินไวได้เงินทันทีเพียง สอง นาที ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมดปัญหาในเรื่องของการรอคอยเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง Interstellar Group นี้ก็เป็นโบรกเกอร์ที่ฟรี Swap ด้วยนะครับ นักทุนใครสนใจ ไลน์ ไอ ดี อยู่ที่ด้านล่างแล้ว แอดไปติดต่อสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่โบรกโดยตรงได้เลยนะครับ และนี่ก็คือเสียงของครูเปาจาก Facebook Page ห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปาประจำเช้าวันที่ หนึ่ง เดือนพฤศจิกายนนะครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ปรับตัวปิดบวกเช่นเดียวกันนะครับ ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดตัวเข้าสู่แดนบวกไปในวันอังคาร ขณะที่นักทุนจับตาผลประกอบการของทางบริษัทจดทะเบียนรวมไปถึงการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะครับนักทุนเกี่ยวกับในเรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ยครับ คุณเกรก บาซักนักวิเคราะห์จากบริษัท เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ Investment ได้กล่าวว่าตลาดหุ้นนิวยอร์กนั้นดีดตัวขึ้นสู่แดนบวกขานรับกับคาดการณ์ที่ว่าเฟดนั้นจะไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกในปีนี้อย่างไรก็ดีครับนักทุนก็มีความกังวลเกี่ยวกับผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่ไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันรวมทั้งความไม่แน่นอนของสงครามในตะวันออกกลางและก็ในยูเครน ทางด้านของคุณซามีสมานานักวิเคราะห์จากบริษัท Wells Fargo Investment Institute นะครับได้กล่าวว่าตลาดยังคงได้รับแรงสนับสนุนจากการชะลอตัวลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปี และจากการที่นักทุนเข้าช้อนซื้อหลังจากราคาหุ้นร่วงลงอย่างหนักในคืนที่ผ่านมาครับขออภัยครับในช่วงก่อนหน้านี้ ในขณะที่ราคาทองคำของเรานะครับคุณผู้ชมก็ปรับตัวลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับค่อนข้างแรงเลยครับหลังจากขึ้นไปทำไฮแถวๆประมาณ สองพันหกร้อย กว่าๆแล้วก็ร่วงลงมาในคืนที่ผ่านมาจนทำให้ใครหลายๆคนสงสัยนะครับว่ามันมีข่าวดีเนี่ยรายงานเข้ามาแล้วหรือเปล่าทำไมราคาทองคำถึงได้ลงแรงขนาดนั้นคือในความเป็นจริงแล้วนะครับลักษณะการลงของราคาทองคำอ้างอิงตามทาง เอฟ เอ็กซ์ Street News ที่มีการรายงานเข้ามาเนี่ยเป็นการเทขายตามเทคนิคนะครับถ้าถามว่าเรื่องของตะวันออกกลางดีหรือยังก็ต้องบอกเลยนะครับว่ายังไม่ดีครับเพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้ก็มีทางฝั่งของเยเมนออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าจะเข้าร่วมสงครามในครั้งนี้กับทางฝั่งของอิสราเอล ขณะที่กลุ่มฮามาสนั้นก็ได้มีการออกประกาศนะครับเรียกร้องให้กลุ่มประเทศชาติมุสลิม เรามาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับในการต่อต้านอิสราเอลครับทุกท่าน ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับนายแอนโทนีบริงเคนเดี๋ยวจะเดินทางไปที่อิสราเอลในวันศุกร์เพื่อทำการพบปะกับผู้นำอิสราเอลนะครับเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับอิสราเอลได้อย่างมากเลย ขณะที่ท่าทีของนานาชาตินะครับแน่นอนครับว่ายังไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะฮะอย่างเช่นประเทศจีน ก็ได้ลบประเทศอิสราเอลออกจากแผนที่นะครับในเว็บไซต์ แล้วก็แอปพลิเคชันของประเทศจีนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจในวันนี้นะครับที่น่าสนใจคือ แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดัชนีภาคการผลิตของเอกชนในประเทศจีนนะครับไฉซิ่งจะออกมานะครับประกาศแล้วคาดการณ์ว่าจะปรับตัวสูงขึ้น ถ้าตัวนี้สูงขึ้นสามารถดันราคาน้ำมันได้นิดหน่อยนะครับหลังจากนั้นช่วง สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีเป็นตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนของสหรัฐอเมริกาครับ เอ ดี พี ตัวเลขคาดการณ์เบื้องต้นนะครับคาดว่าจะปรับตัวสูงขึ้นอาจจะเป็นลบกับราคาทองคำก็เป็นได้ แล้วก็ช่วงสามทุ่มนะครับเราจะเจอกับตัวเลข ไอ เอส เอ็ม ภาคการผลิตของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งค่อนข้างแรงเลยครับตัวนี้คาดการณ์ว่าจะทรงตัว ถ้าออกมายังไม่สามารถยืนเหนือ ห้าสิบ ได้ก็อาจจะกลับมาหนุนให้กับราคาทองคำเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวเลขเศรษฐกิจค่อนข้างที่จะผสมนะครับยังไงพี่ๆนักลงทุนต้องระมัดระวังด้วยนะขอบคุณครับ